สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฟนหนุ่มออกโรงป้องดิวอริสราถูกแฉเหยียดเพศเก็บเงินเพื่อนด่าเครื่องบินเจสปูเสือรอเผือกกันยาวๆเลยสำหรับดราม่าร้อนระหว่างเบลบุษยาลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ที่ออกมาฉะนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ดิวอริสราโดยทางฝั่งของเบลบุษยามีข้อมูลว่าสาวดิวนั้นด่าพ่อเหยียดเพศทั้งที่เคยคบกับทอมมาก่อนที่จะคบกับผู้ชายอีกทั้งยังบอกว่าสาวดิวหลอกคบแต่คนรวยและล่าสุดได้มีข้อมูลมาเพิ่มว่าสาวดิวชวนเพื่อนไปขึ้นเครื่องบินเจส และได้เรียกเก็บเงินกับเพื่อนภายหลังซึ่งเรื่องราวทั้งหมดด้านดิวอริสรายังไม่ได้ออกมาอธิบายหรือโต้แย้งใดๆแต่ทางด้านของแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีทนไม่ไหวออกมาโพสต์สามข้อหลักๆเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลได้ว่าไม่อยากจะลดตัวลงมาหรอกนะแต่ก็โอเคหนึ่งที่บอกว่าแฟนผมไม่ชอบ แอล จี บี ที มันเป็นเรื่องตลกเพื่อนรักบางคนของเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของความแตกต่างและสวยงามนี้ สอง ที่บอกว่าเธอคบแต่กับผู้ชายที่รวยขอบคุณสำหรับคำชมใช่คนที่ประสบความสำเร็จบางครั้งก็จะอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จเพราะพวกเขานั้นเหมือนกัน สาม ที่บอกว่าเธอเก็บเงินจากทริปที่ผมพาเธอไปผมกับเธอเป็นคนมีน้ำใจมากกับเพื่อนๆซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็เป็นพวกที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันและก็มีความภูมิใจในตัวเองไม่ใช่คนเอาเปรียบใครและก็จ่ายเป็นบางครั้งนี่ผิดด้วยเหรอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ